ลูกเต้าลูกหลานทุกคนทุกคน ไหว้พระไหว้เจ้าก็ไหว้แล้วบัดนี้ยังขอบูชาขอคารวะขอกราบพระนมัสการ หลวงปู่ดำเจ้าผู้ว่างสามหอครับเอาตั้งหูตั้งใจเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธคารวตา ธัมมคารวตา สังฆคารวตา สิกขาคารวตา อัปปมาทคารวตา ปฏิสันฐานาคาอัปปมาทะปฏิสันถลาครับปมาอัปปมาทา ปฏิสันถลากัปปมาปทา กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมังเจ้าทั้งหลาย คณะหมอลำคณะอย่างนี้
สาวน้อย
สาวน้อยลำเพลินโชว์เพิ่นมาลำถวายเด้อเด้อในมื้อนี้ขอให้ลูกหลานทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขความเจริญความชุ่มชื่นเบิกบานเจริญทุกสิ่งทุกอย่างปราศจากสิ่งมัวหมองสิ่งเศร้าหมองทั้งหลายมีแต่สิ่งที่เจริญเจริญก็มังหูในหูในตาในลูกในหลานคณะหมอลำก็ดีคณะชาวบ้านผู้มาฟังมาก็ดีไปสบาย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 จิตสำแต่ความสุขความเจริญตลอดทั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างก็ว่ามันว่าจงมาปกปักษาให้จัดจิตสถาพรทุกสิ่งทุกประการก็ขาดเถิดสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ
และตกสมัยกำลังลุงอยู่ปรับปรุงให้แฟนซาเดละโน ตกสมัยบ้านป่าไฟเดียวนุ่งแจงแรงเศร้าบ่เก่าหมอ ขอวันพวกพี่น้อง โนพี่น้องอย่าทิมปล่อยสินเมืองเฮา ละมาขัดเก่าอย่าลาและอย่าห่างไกลเด้อแฟนทาง และสมกับการสมัยลุงพยุงกันวันหน้ากาว มาละเด้อผู้สาวสาวน้อยลำเพิ่นชมคณะอายไม่มารอง แม่นกอมแฟนสายแน่นเอ้ย เอ้ยโน เอ้ยละนะ ละว่า โอ้โน ผู้ฟังเอ่ย และสาวน้อยลำเพลินโชมาลำลองจะลองงานบ้านพ่อแม่ น่าเป็นบุญเด้อ แท้แท้บ่ลืมแน่เรื่องพระคุณ คนรุ่นใหม่ หลายคนยังบ่คุ้นคำว่าหมอลำเพลินมีก่อนเดินก่อนซอยท่าทีลีลาฟอน ละก่อนสิบรรยายเรื่องต้องย่อครู ผู้สอนสั่ง ทำพิธีเด้อยกข้อขอพรทานให้ซอยสู่ และกราบขอพรผู้ ประทับอยู่สวงสวรรค์ เทวดาอารักษ์ให้เพิ่นลงมา ตุ่ม อีกทั้งซุ้มทางที่เจ้าแม่ธรณีพญานาคอยู่เบื้องล่าง ทางบาดาลใต้แม่น้ำให้มากำเลื่อมเงา ละว่าสาธุสาธุสาธุเด้อ องค์พระพิฆเนศเจ้าผู้เป็นใหญ่ในสงสาร ซอยประทานความสำเร็จเหตุให้คนได้ย่อยอง ซอยให้คน มาโฮม ตุ้ม
และเดี๋ยวนี้ได้เวลาสมควรแล้วทางลำสิได้ ทางเสียงเพลงสิได้ เจ้าท่านใจเจ้าทางผู้ชม ให้สมใจผู้คอยท่า ทุกลีลาบ่ให้เบื่อ ทุกเสียงเชียร์บอกว่าที่ทั่วหน้าวงสาวน้อยได้แข่งขัน สาวน้อยลำเพลินโชว์วันนี้ นั่งเป็นหนึ่ง บ่มีสอง ให้สมใจแฟนฟัง บ่ตามไผ ดอกเด้อ ทาน
ไว้หันละอ้ายเอ้ย นี่ไง ที่นี้ของเธอคนเดิมเคยเสริมส่งและเชียร์ขึ้นมา
พี่น้องก็ฟ้อนได้เด้อ
ที่ไทยสัญญา
มวนน้ำกัน
นี่แหละนะ คนงามแค่น้ำดำหนุ่มกุชินารายเจ้าลืมอายแล้วหรือคนคำหนุ่ม
อ้าว
เมืองน้ำดำชื่อสาธุที่มิตรของแฟน เชียร์เป็นแผ่นแฟนแฟนเหมือนอำหรือวันขับฟังคำของผมลมเบยลมลมเบยลมย้ำลมตีขึ้นดังมาวูวูออกงานสีมือเห็นหน้าสวยงามเห็นปากหวานตาหวานที่ปากแต่ว่าแฟนใจดำเห็นหน้าก็ไม่ทักสักคำที่ไม่ช้ำใครไม่เห็นหัวใจ ใจจังเมื่ออยากดังก็ให้พวงมาลัย ผมไม่เคยโกรธใคร ผมไม่รังเกียจใครเหตุไฉนหนอแฟนจึงลืมจดหมายก็ไม่ข่าวคราวมิทวนก็ตอบเป็นสลือสลือคึมมาลัยคล้องให้ผมปลื้มไม่เคยลืมภาพพจน์ไม่เลือนเคยเป็นเพื่อนยามเศร้าออกแอวร้องเพลงเลิกแล้วแฟนถ่ายอยู่รอบางบ่ก็จับคอใบแขนแขนหลังเวทีเหงื่อใครไหลหน่อยคอยเอาผ้าแพ้พ้นเช็ดเหงื่อรอยยิ้มระเรือเดี๋ยวนี้ก็บ่เห็น ลำเวียนเหมือนเมฆหมอกห่างผีซาตานในนอดนใจโด่งดังแฟนเชียร์หายไปได้น้องใหม่เหมือนลืมฟัง เดิม อยากกลับมาเวลากลางคืนอยากไม่ขึ้นเวทีที่เคยร้องเพลงไฟส่องหน้าคิดมาหัวใจวันเวไม่รู้ตัวเอง
เป็นหยังบ่หั่นน่ะ
หนูเส้นตื้น
บ่แม่นมาฮอดคือเป็นเมื่อยๆเซา
ไม่รู้ค่ะ เป็นเอาเอง
ๆหรอ
ใจมันตึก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 เดี๋ยวหายใจบ่ออก
ต้นไม้ต้นไม้มีโอ้ยหยังตำต้นไม้โอ้ย <laughs>
ต้นไม้คือบ่หลีกคนน้อยแน่
อ๋อ
อุ้ยพ่อยกับมึงดัง
แต่ว่าตะโกนบอกได้ช็อตเด็ดอีกเลย
เออเอาอีกแล้วติ
พิเศษคนโสดเลย
เป็นตำนาน
<laughs>
ขอบคุณผู้ถือหางให้นะคะ
ผู้ดูหางให้มีไฟสายส่องทางให้พร้อมเพราะว่ามันมืด ทางมามันมืดมันมันไกลค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ
นี่ยางมานี่ไกลเติบ
คือซักกับแม่บ่บอกว่าต้นไม้ค่ะ
เออ
โอ้
แม่ดวง
โอ้ย
บ่ปล่อยคนหน่อยจ๊ะเอ๋กับต้นไม้
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์